โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรายวิชาภาษาไทยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ เอ๊ะทำไม PowerPoint ครูเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย เห็นหน้าจอที่คุณครูแชร์ไหมคะ
ครูขอว่าแสดงได้ไหม
เรื่องคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน เห็นไหมคะนักเรียน
ไม่เห็นค่ะ
หืม
หัว ครูขอรายงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ เห็นไหมเรื่องคำที่มีความหมายตรงข้ามอ่ะ
รายงานไม่เป็น เยี่ยมเยี่ยมน้อยน้อย อันนี้เหรอคะ ใช่ไหมคะครู อ่ะ ครูไม่อยู่
โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เรื่องคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมใบงานนี้ไว้เลยนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนนะคะ คำที่มีความหมายตรงข้ามกันคือจุดประสงค์คือ 1 บอกความหมายของคำศัพท์ได้ 2 เขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันได้ 3 เห็นความสำคัญของการอ่านคำและรู้ความหมายของคำศัพท์ กิจกรรมนะคะ ก่อนอื่นเลย คำที่มีความหมายตรงข้ามกันเอาให้นักเรียนยกตัวอย่างมาสัก หนึ่งตัวอย่างซิคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเช่นอะไรบ้าง เช่นอะไรบ้างคะ ฮัลโหล ยกตัวอย่างเช่น สั้นตรงข้ามกับอะไรคะ สั้นตรงข้ามกับ สั้นตรงข้ามกับอะไรคะ
ยาว
เก่งมากเลยค่ะ ผิงอันสั้นตรงข้ามกับยาว แล้ว อะไรอีกเอ่ย อะไรอีกคะ คิดซิคิดซิ อะไรอีกคะ คำที่มีความหมายตรงข้ามกัน ผอม ผอมกับอะไรลูก ผอมกับอะไร ผอมกับอะไรคะ ตรงข้ามกับ ผอมก็ตรงข้ามกับอ้วนใช่ไหมคะเรามาดูกันเลย ดำ ดำ คำว่าดำตรงข้ามกับอะไรคะ
ค่ะ
ดำตรงข้ามกับขาว ดำนี่ก็คือสี มันจะเป็นสีเขม่าไฟก็คือจับก้นหม้อใช่ไหมคะ ส่วนสีขาวก็คือสีชนิดหนึ่ง เหมือนกับสำลีใช่ไหมคะ ดำก็ตรงข้ามกับขาวต่อไป สั้น สั้นตรงข้ามกับยาว สั้นก็จะเป็นลักษณะส่วนหนึ่งของสิ่งใดๆ มีกำหนดระยะยืดหรือยืนเป็นเส้นตรง จากจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่งน้อยกว่าอีกสิ่งหนึ่งเมื่อมีการเปรียบเทียบกัน ส่วนยาว ยาวก็จะเป็นลักษณะของสิ่งของ ใดๆ มีกำหนดระยะจากจุดหนึ่งถึงอีกจุดหนึ่ง มี ที่ขยายออกไปไม่ได้แล้ว นั่นก็คือยาวนะคะ ต่อไปแพ้ แพ้ตรงข้ามกับอะไรคะ
ชนะ
ฮะ
ชนะ
เก่งมากค่ะผิง แพ้ตรงข้ามกับชนะใช่ไหมคะ แพ้ แพ้ก็คือความหมายนะคะ คือสู้ไม่ได้ ทนไม่ได้ ส่วนชนะ ชนะก็คือความหมายก็คือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพ่ายแพ้ ต่อไป คว่ำ คว่ำตรงข้ามกับอะไรคะ คว่ำ คว่ำก็ตรงข้ามกับหงาย คว่ำก็คือพลิกเอาด้านบนลงล่าง ส่วนคำว่าหงายนะคะ ก็คือพลิกเอาด้านหน้าขึ้นนะคะ ต่อไป ช้า ช้าตรงข้ามกับ
เร็วค่ะ
เร็วเก่งมากค่ะ ช้านั่นก็คือ ค่อยๆเคลื่อนไป ไม่เร็วไม่ไวนะคะ ส่วนเร็ว เร็วหมายถึงคือรวดเร็วไวมากอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แห้ง แห้งตรงข้ามกับ
เปียกค่ะ
แห้งตรงข้ามกับเปียก แห้งนะคะ ก็คือไม่มีน้ำ ก็คือหมดน้ำ ส่วนเปียก เปียกหมายถึงมีน้ำชุ่ม ปนผสมอยู่หรือติดอยู่ ต่อไปค่ะ เรียบ เรียบตรงข้ามกับคำว่า ขรุขระนะคะ เรียบนั่นก็คือผิวไม่เรียบก็คือเป็นตะปุ่มตะป่ำก็คือขรุขระนะ ก็คือว่าไม่ขรุขระนะคะ ส่วนคำว่าขรุขระขรุขระก็คือเป็นผิวที่ไม่เรียบ เช่น เป็นลักษณะพื้นมีหินมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกว่าผิวขรุขระส่วนผิวเรียบก็คือ ผิวเรียบเดินง่าย เช่นถนนเรียบอะไรอย่างนี้ ต่อไปค่ะหยาบหยาบตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะ หยาบตรงข้ามกับคำว่าละเอียดหยาบนะคะหยาบหมายถึงคือไม่ละเอียดเช่นมีผิวหยาบ
ละเอียด
เช่น นักเรียนรู้จักกระดาษทรายไหมลูก
รู้จัก
กระดาษทรายนี้คือเขาเอาไว้ขัดกับสิ่งของที่มันหยาบแล้วทำให้ผิวมันเรียบขึ้นเช่นเวลาเราตัดไม้แล้วไม้มันจะเป็น ลักษณะเป็นเสี้ยนใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็คือว่าเราก็จะเหลาไม้ก็คือว่าไม่ให้มันมีเสี้ยนมาทิ่มมือเราอะไรประมาณนี้นะคะส่วนคำว่าละเอียดละเอียดก็คือ หมายถึง เช่น ของที่มันละเอียดมากเช่น สมมุติว่าจากก้อนหินหนึ่งก้อนเราก็ทำให้มันแตกเป็นชิ้นๆเล็กๆๆๆๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าหนาหนาตรงข้ามกับอะไรลูก หนาตรงข้ามกับคำว่าอะไรคะหนาตรงข้ามกับคำว่าบางนะคะ
บ้าง
หนาก็คือส่วนสูงมากจากพื้นผิว แล้วก็บางก็คือมีส่วนสูงน้อยจาก